ลูกกระตาของน้องแมวตัวหนึ่งนะคะ ที่สวยมากๆในบ้านนะคะ ก็จริงๆแล้วมีสวยหลายตัวนะคะ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งคือน้องหมูสามชั้นนะคะ ถ้าจะสังเกตแล้วก็ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ตาเขาเนี่ยจะมีสีฟ้าน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนกลางคืนนะคะ ประมาณสัก สองสามทุ่มเนี่ย ตาของเขาก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อาจจะเห็นมีขี้ตาอยู่สักหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องหมูสามชั้นเนี่ย อาจจะเป็นแมวที่อย่าไปจุกจิกอะไรกับเขาเยอะนะคะ เขาไม่ชอบ แล้วก็จะดุเอาเลยด้วยนะคะ ก็จะเลยไม่ ไม่อยากไปกวนใจให้ถ่ายได้นิ่งๆแบบนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นแมวที่เรียกว่าค่อนข้างจะไม่ชอบให้ใครไปจุกจิกจู้จี้ไปวุ่นวายไปเข้าใกล้ด้วยนะคะ น้องแมวตัวไหนเนี่ยเข้าไปใกล้ๆก็อาจจะโดนตบได้ แล้วห้องนี้นะคะก็เป็นห้องกระจกที่น้องปิดจ็อบกับน้องก้านกล้วย น้องชบาแก้วนะคะ ตั้งแต่คลอดลูกเนี่ย ตั้งแต่น้องปิดจ็อบเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ยนะคะ ผู้กองก็เลยปิดห้องเนี้ยไว้ให้เป็นที่อยู่ของสามแม่ลูกนะคะ สามตัวนี้นี่คือน้องก้านกล้วยมาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ พ่อหมูสามชั้นโดนพ่อหมูสามชั้นไปหนึ่งป้าบแล้วนะคะ ผู้กองก็เลยอ่าสองเดือนอ่าเกือบเกือบสามเดือนแล้วนะคะ อีก สามสี่ วันเนี่ยน้องจะอายุสามเดือนแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าอ่าเดี๋ยวอีกสองวันไปทำวัคซีนแล้วจะปล่อยให้น้องๆเนี่ยได้อยู่รวมกับพี่ๆได้แล้วก็เริ่มดีขึ้นและปรับตัวได้มากขึ้น แล้วพี่ๆเขาก็รับรู้ได้แล้วว่าอ่าน้องสองตัวนี้คือน้องใหม่ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ แล้วก็แม้แต่ทั้ง อ่ากระทั่งพ่อก้านมะยมของเขาเนี่ยก็เข้ามาเล่นในห้องกระจกเลยนะคะ พอเปิดห้องออกเนี่ย ทุกตัวที่เคยได้อยู่ในห้องนี้ก็ได้จะได้กลับมาอยู่ในห้องนี้เหมือนเดิม แล้วน้องเล็กสองตัวเนี่ย อ่าเขาชอบมากนะคะ วันแรกที่เปิด อ่าประตูให้ออกไปวิ่งเล่นเนี่ย วิ่งจู๊ดไปรอบบ้านไปสำรวจบ้านใหญ่เลยนะคะ แล้วตอนนี้เป็นช่วงเวลากลางคืนนะคะ ผู้กองก็เลยปิดประตูหน้าบ้านไว้ แล้วก็น้องๆทุกตัวเนี่ยจะอยู่ในบ้าน เพราะว่าไม่ไม่ให้ไปวิ่งในกรงยักษ์หน้าบ้าน เพราะเดี๋ยวยุงจะกัดนะคะ แล้วก่อนนอนเนี่ยก็จะปูที่หลับที่นอนให้กันนอนแบบนี้นะคะ แล้วพอเปิดห้องกระจกมาเนี่ย หลังจากที่น้องๆตัวอื่นเนี่ยไม่เคยได้เข้ามาอยู่ในห้องเนี้ย อ่า สามเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เลยกันพื้นที่ไว้ให้แม่ปิดจ็อบกับน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วเนี่ยได้อยู่กันในสามเดือนที่ผ่านมานะคะ เพื่อความปลอดภัยของน้องเล็ก แล้วก็ด้วยความที่แม่ปิดจ็อบเนี่ยเขาห่วงลูกเขา พอ อ่า พอเปิดห้องออกเนี่ยมาเลย มาก่อนเลยก็คือพ่อก้านมะยมมาเล่นของเล่นของลูกนะคะ แล้วก็ดูจะสนุกสนานมาก ลูกๆก็ไปเล่นกับเขาด้วยนะคะ เล่นกับพ่อก้านมะยม พ่อก้านมะยมเนี่ยเขาก็คงไม่ ไม่รับรู้หรือ หรือไม่แน่ใจนะคะ ว่าจะทราบไหมว่านี่เป็นลูกของเขา ไม่ว่าจะเป็นน้องไข่หวานหรือว่าน้องตัวอื่นเนี่ย น้องเล็กสองตัวเนี่ยก็ค่อยๆปรับตัวไปนะคะตัวไหนที่เขาวิ่งไปหาแล้วเขาโดนดุเนี่ยเขาก็จะต้องเรียนรู้ว่าเขาไม่ควรไปวิ่งไปหาตัวนั้นนะคะอย่างเช่นพ่อหมูสามชั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะรับรู้ไปเองว่าน้องตัวไหนที่อยากเข้าใกล้เขาได้แล้วน้องตัวไหนที่เขาไม่ควรเข้าใกล้นะคะก็จากการที่เริ่มปล่อยมาแล้วนะคะก็เริ่มก็สังเกตเห็นว่าก็ไม่มีพี่ตัวไหนที่ทำอันตรายเขารุนแรงนะคะก็ดูแล้วน่าจะปลอดภัยแล้วนะคะเพราะว่าพี่ตัวอื่นเนี่ยก็ดมกลิ่นบ้างอะไรบ้างแล้วก็แต่ก็รับรู้ได้แหละว่าเป็นเพื่อนแมวด้วยกันเพราะฉะนั้นน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วก็ถึงเวลาแล้วที่จะได้ไปอยู่ร่วมฝูงใหญ่กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะแล้วพื้นที่ในบ้านทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่วิ่งเล่นของเขาต่อไปและพื้นที่ในห้องกระจกเนี่ยในห้องกระจกเนี่ยจะมีแอร์อยู่ตัวหนึ่งนะคะตอนนั้นมีมีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะที่มาหาผู้กองถึงบ้านนะคะแล้วก็ผู้กองก็เลยทำทำห้องกระจกนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็เลยติดแอร์ด้วยเพื่อจะไว้ให้น้องแมวอยู่ในช่วงเวลาที่อากาศร้อนมากๆนะคะแล้วก็ทำประตูแมวไว้ด้วยถ้าแมวตัวไหนร้อนเดินเข้ามาได้แมวตัวไหนถ้าหากว่า อยากไม่ไม่อยากหนาวไม่อยากเย็นก็เดินออกไปได้ทุกเวลานะคะเพราะฉะนั้นห้องนี้เอาแล้วนะคะน้องหมูสามชั้นเกคุณย่าปิ้นปีนอีกแล้วนะคะที่เห็นกินอาหารอยู่นั่นคือแม่สายรุ้งนะคะแม่สายรุ้งก็เตรียมระวังตัวทีเดียวจริงๆแล้วน้องหมูสามชั้นเนี่ยเกเรมากกว่านี้อีกนะคะตอนแรกเนี่ยตัดสินใจที่จะไม่ให้เข้าบ้านด้วยซ้ำจะให้อยู่ในกรงสองเมตรคูณสองเมตรนอกบ้านนะคะแต่พอหลังๆมาเนี่ยเขาก็เริ่มปรับตัวมากขึ้นแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่เขาป่วยนะคะตอนนี้อาการของน้องหมูสามชั้นเนี่ยก็จะมีอาการปากเจ็บอยู่บ้างแล้วก็จะต้องกินยาเช้าเย็นทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเขาเลยอาจจะมีความหงุดหงิดอยู่บ้างถ้าใครไปเดินเข้าใกล้เขาก็อาจจะถูกตีถูกทำร้ายแบบนี้นะคะก็แค่ตบแล้วก็ไม่ถึงกับเลวร้ายถึงขนาดไล่กัดหรืออะไรแบบนี้นะคะก็ ก็ก็คิดว่าจะปล่อยน้องๆสองตัวตัวที่ที่เป็นห่วงมากที่สุดก็คือน้องหมูสามชั้นนี่แหละนะคะเพราะว่าไม่ชอบใครเลยไม่ไม่คบใครเลยนะคะแล้วก็จะไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้นะคะตัวที่สนุกสนานที่สุดนะคะก็จะเป็นน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วแบบนี้นะคะเพราะว่าได้พื้นที่เล่นมากขึ้นแล้วก็มีเพื่อนเล่นมากขึ้นด้วยนะคะก็มีแบบพี่ๆนะคะพี่ๆที่ห่างจากเขาที่อายุน้อยที่สุดก็จะเป็นแก๊งของน้องฟุตตี้น้องคีรีบุญน้องเรนโบว์ที่เพิ่งจะเติบโตขึ้นมานะคะบางทีเขาเจอเขาก็เล่นกันนะคะน้องพี่ๆก็หยอกน้องนะคะน้องก็อยากเล่นกับพี่แต่ว่าบางตัวที่อาวุโสมากๆนะคะอย่างคุณย่าปิ๊นปิ๊นก็ไม่ทำร้ายอะไรน้องๆนะคะก็อย่างที่เห็นแล้วก็ตัวอื่นๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็ผู้กองก็คอยคอยดูอยู่แล้วก็จะปล่อยน้องๆในช่วงเวลาที่ผู้กองอยู่บ้านนะคะช่วงนี้นะคะแล้วจะดูจนกว่าจะชัวร์จะแน่ใจถึงจะปล่อยน้องๆอยู่รวมกับ พี่ๆตัวอื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆให้น้องๆปรับตัวไป เดี๋ยวอีก สอง วันนะคะ ผู้กองก็จะพาน้องก้านกล้วยกับน้องชบาแก้วไปทำวัคซีนเข็มที่สองแล้วนะคะ เพื่อจะได้มีภูมิต้านทานป้องกันโรคอะไรต่างๆนะคะ ในการอยู่รวมกับพี่ๆนะคะ ก็จะเห็นว่าสนุกสนานตลอดเวลาคู่นี้ไม่มีเรื่องทุกข์ใจใดๆนะคะ แล้วก็สนุกมาก และที่สนุกอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นพ่อของเขานะคะ น้องก้านก้านมะยมนะคะ หลังจากที่ทำหมันแล้วก็ตัดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หมดสิ้นการเป็นคุณพ่ออีกต่อไปแล้วนะคะ ก็เป็นคุณพ่อลูกสองพอแล้ว แล้วก็ ช่วยช่วยกันเลี้ยงลูกให้เติบโตต่อไปพอแล้วนะคะ น้องน้องแมวตัวเมียเพศเมียในบ้านก็ถูกทำหมันเรียบร้อยหมดแล้ว พอปล่อยน้องๆตัวอื่นเข้ามาในบ้านเนี่ยนะคะ แม่ปิดจ็อบเนี่ยตอนแรกเนี่ยค่อนข้างเครียดนิดนึงไล่ตีตัวนั้นตัวนี้นะคะ แต่พอลูกเขาเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาก็รับรู้แล้วว่า เขาจะต้องไปอยู่แบบเดิมนะคะ ก็คืออยู่รวมกับเพื่อนๆในบ้าน แล้วก็ไม่ต้องมาห่วงห่วงอะไรลูกน้อยสองตัวเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูเด็กๆน้อยสองตัวเนี่ยวิ่งกันไปทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็บางห้องก็จะมีพี่ๆเนี่ยนอนรวมกันอยู่เยอะๆนะคะ เขาก็ไม่ได้กลัวใครนะคะ แล้วก็สามารถวิ่งไปได้ทุกห้องทุกส่วนในบ้านได้แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ให้อยู่ในสายตาผู้กองอยู่ก่อนนะคะ ก็ค่อยๆปรับไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะ หากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด อาหารเปียกนะคะ หรือว่าทรายแมวเนี่ยต้องการมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยหลายตัว แล้วก็ใช้ทรายแมวเนี่ยค่อนข้างเปลืองมากๆนะคะ ก็ที่ต้องการอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารสำหรับน้องหมาจรในบ่อทราย รวมถึงยาเห็บหมัดด้วยนะคะ ถ้าท่านใดพร้อมก็สามารถบริจาคส่งมาตามที่อยู่ที่ผู้กองแจ้งไว้ แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะ มีที่อยู่ของผู้กองอยู่สามารถส่งอาหาร หรือว่ายาเห็บหมัดมาให้น้องๆได้นะคะ แล้วเดี๋ยวผู้กองจะนำไปแจกจ่ายให้น้องหมาจรในบ่อทรายด้วยนะคะ ท่านใดนะคะจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะ ฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ